สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมที่บ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ บรรยากาศวันนี้ครับ พายุเข้าเป็นวันที่สาม วันนี้พามาดู จะทำบ้านเพิ่มเติมครับ สั่งเสาไว้รอครับ จะต่อด้านข้างออกมานะฮะ ทำห้องนอนเพิ่มสองห้องครับ เมื่อวานกับช่วงเช้าก็ทำการขุดหลุมเทดินทิ้งไว้นะครับ พรุ่งนี้รอปูนแห้งครับก็ยกเสาลงหลุมครับ ซื้อเหล็กเตรียมไว้นะ ทำเป็นคานเหล็ก ครับ กว้างห้องกว้างมาห้าเมตรนะครับ หลังคายาวหกเมตร ต่อยาวเลยครับ ไปทำเสาสลบ ต้นหนึ่ง นะครับด้านหลังจะทำเป็นครัวครับ ก็ยาวกว้างห้าเมตร อ่าวางหลังคาหกเมตรเหมือนกันอันนี้ก็ เทดินนะครับป้องกันฝนตกก็ เอาสังกะสีปิดหลุมไว้ <laughs> มืดครึ้มทั้งวันครับ วันนี้ แค่รินรินยังไม่ตก เมื่อวานช่วงบ่ายตกหนักครับ ทำงานก็สะดุด ติดฝนครับ อืม ก็เลยขุดหลุมไม่เสร็จ วันนี้ช่วงเช้าก็มาขุดเพิ่มเติม เหล็กซื้อเตรียมไว้กองไว้ด้านโน้นครับ สี่ห้าวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะเรา ช่วงนี้พายุเข้า ก็คงพรุ่งนี้ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ อันนี้หลุมดินของเรา น่าจะแห้งแล้วเทอันนี้เทเมื่อวาน พามาอัปเดต หน้างาน ดูนะครับ อืม คึม ครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมนะครับ ก็จะ อัปเดตให้ชมกันนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและเป็นกำลังใจกันให้นะครับ ครับสวัสดีครับผม